สวัสดีค่ะสวัสดีน้องแกงสุดหล่อค่ะวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับ
ธีม colorful เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ colorful ก็คือมากกว่า1สีขึ้นไป ก็วันนี้ก็มี2สีครับ
ค่ะ เออ
ก็จริงๆมี3สีนะมีเทาเข้ม มีดำนะฮะ
ข้างในด้วย
แล้วก็มีสีแดงแน่
เอ๊จริงๆอยากให้ยืนข้ามพี่ฮันมาเพราะพี่ฮันเสื้อแดงั
ย งไม่เสร็จคนนั้นยังแต่งตัวไม่เสร็จนะฮะ
<laughs> ก็แพ้ไหมคะพี่ฮันดูเต็มเลยสีพงสีผม
โอ้ยผมสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วไงเขาเต็มทุกงานอยู่แล้วคนนี้ไม่แต่พี่ฮันเขาเป็นขึ้นชื่อเรื่องความ
นี่
fashionable นะฮะก็เป็นสไตล์ของเขาไปเราก็เป็นสไตล์เรา
เออ ก็ต้องนำบ้างนิดนึง
โอ้เขาล้ำอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ นึกว่าจะทำสีผมกับเขาด้วย
ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยววันนี้มีขึ้นโชว์ด้วยนะวันนี้มีขึ้นโชว์ด้วย
ใช่เออ คือเราไปดูซีดมาเนาะคราวนี้จะเป็นไงคะแตกต่างไหมเอ่ย
คราวนี้นะฮะคราวนี้จะเป็นโชว์4คน
อ่า
แน่กับคุณพี่โดมนะฮะคุณพี่แก้มนะแล้วก็คุณพี่กัน
อ่า เออ
3คนก็รวมเป็น4คนรับรองว่า มีอะไรให้ดูแปลกๆแน่นอน
ทำอะไรกันล่ะคะ
ตีลังกากายกรรมไม่ใช่
เป็นเพลง
นะฮะก็เป็นเพลงร้องร่วมกันนะก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงแล้วกัน
ค่ะเอาเพลงใหม่มาร้องไหมคะ
วันนี้ครับวันนี้ไม่ฮะวันนี้เราเอาเป็น ซิงเกิลใหม่ของพี่กันเดอะสตาร์นะฮะของพี่กันนภัทรอินใจเอื้อของเรานะฮะ
ตัวเองร้องด้วย featuring
ใช่ครับก็ร่วมกัน4คนนะฮะก็4คนนี้ก็คงจะพ่นไฟใส่กันแน่นอนนะฮะเดี๋ยวก็ดูว่าจะออกมาประมาณไหน
แต่เราสู้ตายเนาะ
ก็ผมเป็นรุ่นเล็กนะฮะเขาเก่าๆกันแล้วผมก็ทำเต็มที่ฮะทำเต็มที่
แหมบ่นว่าใกล้วันเกิดแล้วแก่ไหม
ฮะ แซวเล่นคือก็
คนอื่นแก่กว่าเนาะ
อุ้ยนะฮะไม่เป็นไรฮะก็ อายุเป็นเพียงตัวเลขฮะ
ไม่ใช่
รู้จักกันก็ต้องที่ใจครับนี่นะฮะ
ค่ะถามถึง feedback MV เป็นไงบ้างคะ
โอ้หลายคนบอกว่า ดูดีกว่าตัวจริงนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะดีใจดีหรือเปล่านะฮะก็ขอบคุณนะขอบคุณที่ชอบเพลงนี้ชอบ MV เพลงนี้ผมก็ดูผมก็รู้สึกชอบเหมือนกันนะคือมันแบบ มันใหม่ดีอะแล้วก็ คือเราได้ทำอะไรใหม่ๆค่อนข้างจะเยอะกับ MV ตัวนี้ก็เจ๋งมากๆ
ค่ะแล้วตอนถ่ายนี่คือเขาเรียกอะไรโต้รุ่งเลยอะนับวัน
ใช่ครับโตลุงโตคลื่นกันเลยเดียวนะฮะก็24ชั่วโมงพอดีครับถ้าเธอ24ชั่วโมงอะไรได้เลยนะฮะก็
ค่ะ
แต่ก็ดีฮะเป็นการทำงานเขาเรียกว่าฝึกความอดทนนะแล้วก็รวมไปถึงได้ skill ทักษะอะไรใหม่ๆด้วยนะครับ
ค่ะก็รอฟังเพลงกันได้เนาะ
ใช่ครับไงก็ขอไปเยอะแล้วกันทางคลื่นวิทยุหรือว่าตามรายการเพลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ MV ขอกันเยอะๆนะครับหรือว่าดาวน์โหลดของแท้ก็ได้นะครับดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออก
จะได้ขึ้นชาร์ตด้วย
ใช่ครับ
อืม
ถ้าถูกใจก็ช่วยๆกันครับ
ค่ะอีกไม่กี่วันวันเกิดแล้วนี่ถาม
ใช่ครับจะเป็นวันเกิดแล้วครับก็นั่นแหละฮะกำแพงเพชรครับใครอยากไปเจอกันก็วันที่30นะฮะซีโชว์นะฮะกำแพงเพชรไปมันกัน
ค่ะ มีเตรียมอะไรยังไงบ้างคะ
ก็อาจจะไม่ได้
หรือไม่เห็นแกงเตรียมอะไรเลย
คืออาจจะไม่ได้พิเศษแบบว่าโอ้โห พิเศษสุดๆเลยขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เราไปงานเนาะเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะเตรียมตัวอะไรมากแต่ว่าก็จะมีความพิเศษของเขาเรียกว่าของการโชว์ในวันนั้นนิดนึงอยากให้ทุกคนสนุกกันมากกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ไปร่วมสนุกกัน
ไม่ได้ expected ของขวัญอะไรจากใครเลยเหรอ
ไม่ฮะคือจะบอกว่าเรื่องของของวันเกิดเนี่ยคือผม เหมือนชินมากกว่าว่าวันเกิดผมจะอยู่ช่วงปิดเทอม
ค่ะ
แล้วผมไม่เคยได้ของขวัญวันเกิดจากเพื่อนๆเท่าไหร่คือน้อยมากเพราะว่ามันอยู่วันเกิดช่วงปิดเทอมไงก็ไม่ได้เจอเพื่อนก็จะไม่ได้ของขวัญอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องธรรมดานะ
ค่ะ ค่ะแต่คาดหวังจากพี่ฮันเบา
ก็ไม่นะฮะเขาบอกเขาตอนนาฬิกาที่ผมให้เขาวันเกิดมาคืนเป็นของขวัญคืนผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องคาดหวังอะไรละ <laughs> ไม่งอนไม่งอนไม่งอนนะฮะไม่งอนไม่งอน
ๆดูงอนดูงอน ค่ะก็เดี๋ยวไปตามดูกันเนาะเราคงได้เจอกันก่อนวันเกิดแหละมั้ง
ก็อาจจะแต่ว่านั่นแหละครับ วันเกิดพี่แจ็คบอกว่าพี่แจ็ควางแผนไปแล้วแต่ผมก็กะอยู่ว่าไปจะเจอพี่แจ็คหรือเปล่าต้องดูกันนะฮะว่าจะทำตามสัญญาได้ไหมนะฮะอ๋อ
โอ้กำแพงเพชรไกลแค่ไหนก็คือใกล้
เอ้ยยาเพราะฉะนั้นไปเจอกัน
ค่ะแต่รักเธอ24ชั่วโมงนะ
แน่นอนครับ24 ชั่วโมงครับ
ค่ะแล้วก็เพลงล่าสุดเพลง
รักแท้ในใจเธอฮะ
จ้า
ชอบก็อย่าลืมนะครับโหลดกันเยอะๆนะครับขอกันเยอะๆแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ